ศุภชัย เล็งฟ้องทนายตั้มและไฮโซสาว ทำเสื่อมเสียยกตระกูลเพราะเหตุนี้ เมื่อเวลา 11:30 น.วันที่ 4 ธันวาคม พ.ศ. 2565 ที่ศูนย์ประสานงานพรรคภูมิใจไทยจังหวัดนครพนม นายศุภชัย โพสุ สส.นครพนม พรรคภูมิใจไทยและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 2 แถลงชี้แจงกรณีนายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม กล่าวหาว่าอดีตผู้ช่วยเลขานุการ รองประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกอบจ.จังหวัดหนึ่ง และเป็นสามีไม่ได้จดทะเบียนสมรสของนายกอบจ.ดังกล่าว ได้ลวงเงินจำนวน 25 ล้านบาทจากนักธุรกิจสาวไฮโซ เพื่อหลอกช่วยเคลียร์คดี โดยยอมรับว่าเคยรู้จักกับผู้ช่วยคนดังกล่าวจริง หลังจากได้เข้ามาขอช่วยงานในช่วงที่ผมได้รับตำแหน่งรองประธานสภา ทั้งนี้เนื่องจากเห็นว่ามีโปรไฟล์ดี ตนจึงแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการรองประธานสภา และได้มอบหมายให้มาช่วยงานลูกสาว หลังจากได้รับเลือก ตั้งให้เป็นนายกอบจ.นครพนม แต่หลังจากทำงานได้ 2-3 เดือน บุคคลดังกล่าวได้ลาออกไป โดยให้เหตุผลว่าไม่เหมาะสมกับงาน และไม่ได้ติดต่อหรือเกี่ยวข้องกันอีก นายศุภชัยกล่าวว่า ที่ผ่านมาผมรู้สึกชื่นชมทนายตั้มมาโดยตลอด ที่ให้ความช่วยเหลือคน แต่พอมาเจอกับตัวเองทำให้รู้สึกว่าทนายตั้มรับข้อมูลด้านเดียว และหากเรื่องใดที่เป็นการเมืองก็จะพยายามเข้ามายุ่งและลากให้เป็นประเด็น ซึ่งส่วนตัวไม่เข้าใจว่าหากมีการต้มตุ๋นกันเกิดขึ้น เหตุใดจึงไม่ไปฟ้องร้องดำเนินคดี ซึ่งหากกระทำผิดก็ไปสู้กัน แต่สิ่งที่ผมรู้สึกไม่สบายใจ คือการเอาเรื่องลูกสาวมาประกาศต่อสาธารณะว่าเป็นภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียน ทั้งที่ลูกสาวผมเป็นโสด และแม้ว่ากินข้าวกับผู้ชายคนนี้ ก็ไม่เคยกินตามลำพัง จึงถือว่าเป็นการทำให้ลูกสาวผมและตัวผม ตลอดจนครอบครัวได้รับความเสียหาย เสื่อมเสียเกียรติยศ เพราะลูกสาวผมมีหน้ามีตาในสังคม ไม่มีพฤติกรรมเสื่อมเสีย และผมก็ยังหวังว่าจะได้ลูกเขย จึงจำเป็นที่จะต้องฟ้องร้องดำเนินคดีกับทนายตั้มและผู้ให้ข้อมูลภายในสัปดาห์หน้า อย่างไรก็ตาม หากทนายตั้มแถลงขอโทษก็อาจจะพิจารณาอีกครั้ง ซึ่งผมก็เป็นลูกผู้ชายพอ